ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปตรวจท้องงัวครับผม งัวตัวนี้ครับผสมได้3 เดือนแล้วครับ ก็สิมาตรวจท้องครับมื้อนี้ ประมาณ3 เดือนเนาะครับเนาะ นี่ล่ะครับผมก็สิตรวจแม่แดงขอบตาดำๆตัวอยู่ในซองนี่ล่ะครับ หลังจากเราเตรียมงัวเข้าซองเรียบร้อยแล้วเนาะครับ เราก็มาเอาเครื่องอัลตราซาวด์ของเราไปจกดวงตรวจครับผม หลังจากเราผสมมาก็บ่ขึ้นอีกเลยบ่ครับ
ยังครับ ผมมีอาการเลย
ผลการตรวจปรากฏว่าตัวนี้ท้องแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับผม สีดำๆก็สิเป็นน้ำเนาะครับเนาะสีขาวก็สิเป็นพื้นผิวเนาะครับ ตัวอ่อนสิอยู่ข้างล่างครับผม ถ้าเกิดว่าเราแนมเบิ่งสังเกตเบิ่งดีๆเนาะครับเนาะ มันสิเหลียวเห็นซี่โครงกับกระดูกสันหลังเนาะครับ มันสิเป็นเส้นเป็นเส้นเนาะครับเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนำเด้อครับ ขอบคุณครับ โอเคครับผมท้อง
ท้องเห็นบ่ครับ
ครับ
ที่แรกว่าสิเอิ้นมาล่ะปะพวกขึ้นแล้วมันติดตัววะ พอดีค่าได้มาสมจัง จะเบิ่งพร้อมว่าซั่น ถอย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  มันก็หูสิได้แม่เลย